สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ อ่ะ มาครับ วันนี้ผมจะพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาดูรถดัม ราคาไม่ถึง สองแสน นะครับ รถดัมราคาไม่ถึง สองแสน นะ อ่ะ นี่ดูดูดูนะฮะ นี่กำลังให้ช่างทอนใส่แบตเตอรี่ แล้วผมจะมาลองนะฮะ มาลองอ่าให้ เอฟ ซี เราดู เผื่อ เอฟ ซี เราพี่น้องเราอยากได้รถราคา ที่ไม่แพงไปใช้งาน อ่า นี่เรียบร้อยครับ ช่างทอนเคาะแบตแล้วปรอกป๊อกแป๊ก <laughs> กำลังใส่แบตครับช่างทอนเดี๋ยวดู อ่ะ เมื่อกี้โทรศัพท์เข้า อ่ะ มาต่อครับ นี่ช่างทอนกำลัง กำลังขัน ขันแบตเตอรี่เคาะป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กคันนี้เป็นเบรกจิฟฟี่ด้วยนะ เครื่องใหญ่ด้วยนะคันนี้นะ อ่ามาดูมาดู นะฮะ เครื่อง อี เอช เจ็ดร้อย ด้วยคันนี้นะครับ ก็สีสันก็เหมาะสมกับราคา เอาเดี๋ยวช่างทอนจะสตาร์ท มันจะติดบ่ล่ะ <laughs> เอาดูดิ มาครับมาฟังครับ ติดไหม แบตเตอรี่ <laughs> โดดขึ้นโดดลงมาดิเอา <laughs> โอ้ยนี่ยืนพื้นสวยนะ ผมชอบช่วงกระบะ แล้วช่วงล่างก็เป็น F แล้วด้วยนะฮะ ดูดูดู ในระหว่างที่ช่างทอนเนี่ย เรามาดูกระบะ กระบะสวยนะฮะ กระบะสวยนะ ผมบอกให้นะครับคันนี้นะ อ่า มาดูกันช่วงล่างก็เป็น เอฟ เอฟ สวยด้วยนะฮะ คันนี้ผมซื้อแบบวันซื้อไม่ได้ดู เพิ่งได้ดูวันนี้นะครับ รถมาลงก็ไม่ได้ดูอะไรเลย เพิ่งได้ดูวันนี้แหละนะฮะ เอาถ้าวันติดอีกเทีนึงก็เต้นขึ้นเต้นลงอยู่นี่แหละเอา อ่า ได้เลย <laughs> อ่า มาดูครั้งเดียวจะติดไหม น้ำมันนะ น้ำมันป่ะช่างทอน เอิ้นทางศาสตร์มา <laughs> เอาน้ำมันมันเบิดบ่ตอนเขาขับลงทะเล เออน้ำน้ำมันหมด อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เขาแยกน้ำมันครับ เนี่ยน้ำมันก็เหมือนจะเข้าไม่เข้าอยู่เนี่ย น้ำมันครับน้ำมันแป๊บเดียวแป๊บเดียว อ้าวแป๊บเดียวครับ มามาดู น้ำมันน้ำมันครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะสตาร์ท เพราะว่าช่างชาติก็ทำงานอยู่ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทแล้วก็ ภายในหัวโอ้ก็แบบนี้ครับ ถามว่าสวยไหมก็ไม่สวยเท่าไหร่ครับ แต่ว่าราคามันถูกครับคันนี้ ใครชอบของถูกมามามาครับ โอ้ยเสียงลมฟุยฟิวป่ะนะเนาะ พอเราบอกไอ้เด้อ เอาเลยวะ เอา <laughs> น้ำมันหมดครับน้ำมันหมด โอ้ เสียงแน่นใช้ได้เลย ดูครับ น้ำมันมันหมดครับ ขับออกมาดิ ขับมายกดำยกอะไรให้พี่น้องเราดูเด้อ เครื่องถือว่าโอเคเลยนะ ดูครับ จะเป็นยังไงฮะ เนี่ย แบบเร็วๆครับ รอลมครับตอนนี้ช่างทอนกำลังรอลมอยู่นะเพราะว่ามันเป็นระบบจิฟฟี่ครับ เนี่ย อึ๊บ ราคามันถูกครับคันนี้นะฮะ เนี่ยรอลมก่อนครับ อ่าเข้าเกียร์ได้ยัง ปึ๊บอ่าได้แล้ว อ่าถอยแล้วครับ ต้องถอยสักนิดก่อน เออผมอะไร power ด้วยนะเนี่ยโอ้เนี่ย power ด้วยครับ อ่าดูเดี๋ยวโบกรถให้ช่างทอนก่อน เลยเลยเลย มาได้แล้วมาเลย ยกออกก่อน อ๋อ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ อ่า นี่ใช้ได้เลยทีนี้ หาเกียร์ไม่เจอครับช่างทอนเพราะว่าขับครั้งแรกนะฮะ อ่าได้แล้วครับทีนี้ เจอเกียร์แล้วครับ ประตูก็ไม่มีกรล็อกนะครับ <laughs> สมราคาจริงๆคันนี้ <laughs> อ่าเดี๋ยวให้ช่างทอนยิงทำแล้วครับ ฟึบ เอยิงดำแล้วครับยิงดำแล้ว ปึ๊บครับดูดำครับผมชอบครับผมว่าดำมันสวยนะครับ ชุดดำสวยผมชอบแล้วก็เป็นเครื่องใหญ่นะครับเบรกจิฟฟี่เครื่องหกสูบ ผมชอบตรงนี้ครับสำหรับ เอฟ ซี เรานี่นี่เห็นไหมครับ ตอนวันที่ผมไปซื้อสมมติสมมุติผมตกลงตกลงซื้อเอ่อตอนเช้าแล้วเขาบอกว่า ตอนเย็นค่อยมาเอาได้ไหมเพราะว่าเขาไปเกี่ยวข้าวก่อน <laughs> เนี่ยครับเห็นไหมเขาเอาไปขนข้าวอ่ะ อ่านี่เห็นไหม นี่รอยข้าวหล่นยังหล่นออกจากกระบะอยู่เลยครับเนี่ย พื้นกระบะอะไรสวยอ่ะเป็นว่าสังทอดว่ะงาม เอามาดูอะไรนะช่างทอนว่าไงนะ ฮะ จิฟฟี่นอกนี่เห็นไหมครับจิฟฟี่นอกครับช่างทอนบอกนี่ ติดตั้งจิฟฟี่ใหม่ คัสซีถือว่าโอเคไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะเขาสาดสีเขาสาดสีใหม่แล้วนะเครื่องเฮดเครื่องเครื่อง อี เอช เจ็ดร้อยเกียร์อะไรช่างทอน เกียร์ล็อกไหมเกียร์ล็อกหรือเกียร์เจเดี๋ยวดูฝั่งนี้ครับ เกียร์เจ ก็เป็นพูดง่ายๆก็เหมือนล็อกเรียบอะฮะ ถ้ามาเปรียบเทียบแล้วก็ซ้ำล็อกเรียบเป็นปะอ่า หกเกียร์นะครับตอนนี้ช่างทอนต่อตรงอยู่ครับต่อตรง เข้าระบบอ่าดูครับนี่ มันดำหัวได้ปะ อ่าช่างทอนจะเอาเข้าเอาเข้าระบบแล้วเนี่ยเข้าระบบแล้วครับ ปึ๊บดูดไหม ถ้าไม่ดูดแต่มันก็หมดได้อะแยก แยกช่วยแล้วครับ เนี่ยดูดีครับดูดูแชสซี ดูนะครับ เครื่องเพาก็เป็นเย็บแล้วด้วย ดูครับ ดูกระบะนะฮะ อ่ะเอาแบบแอบช้าๆไม่ต้องรีบนะ คันนี้เอกสารชุดโอนมีนะ กระบอกน้ำเก่งด้วยไม่ซึมไม่รั่วนะครับ เอกสารชุดโอนมีแต่ว่ามันมันมันไม่พร้อมอ่ะเขาก็เลยไม่ได้ต่อทะเบียนนะฮะ ก็หลายสิ่งหลายอย่างอ่านี่ครับอ๋อดำหัวได้แค่นี้ พื้นหัวก็ แบบนี้เครื่องไม่ต้องพูดถึงครับ
เชื่อมยังไง
อ๋อปั๊มลมตัวนี้เป็นปั๊มลมแปลงเดี๋ยวจัดการให้ อ่าช่างทอน หาที่จอดที่ใหม่ได้ไหม
แล้วเขาไม่เชื่อม
อ๋องั้นงั้นเดี๋ยวขับเข้าไปนี่เลย อ่าเดี๋ยวให้ช่างทอนขับเข้าไปเชื่อมหน่อย เดี๋ยวเดินหน้าถอยหลังให้ เอฟ ซี เราดูหน่อย เด้อ ถอยหลังไปพูดก็ได้
โอ้หัวลงตัวนี้
<laughs> ได้บอลลงได้บอ เอาได้ครับซอย เอา มันเป็นน่าจะเป็นหัวแปลงนะ เอาลงมา ทอนถอยได้ เอานิ่งปั๊บเรียบร้อยครับ ไอ้ช่างทอนเดินหน้าถอยหลังก่อนครับ มาดูช่างทอนเดินหน้าถอยหลังก่อน ถอยหลังเข่าวะหรือเดินหน้าเข่า ถอยหลังหรือเดินหน้าเข่า ถอยหลังเข่าเอออาจจะได้ไอ้ท้ายปกน้ำพอดี อ่ะไปถอยหลังแล้วครับ เกียร์ใหญ่นะเป็นเอ่อหกเกียร์นะครับเท่าที่ผมดูนะ ก็เป็นเกียร์ J หรือหลายๆคนเรียกว่าล็อกเรียบนะครับ มันมีล็อกเรียบกับล็อกลาย อ่านี่ครับ เนี่ย ระบบเบรกจิฟฟี่ครับแต่งเติมหน่อยครับสำหรับใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องเอกสารสำหรับใครที่ไม่ได้ซีเรียส ว่ารถอะไรยังไงขอแค่มันขับได้วิ่งได้ใช้งานได้คันนี้ผมนำเสนอครับภูมิใจนำเสนอ อ่าถอยแล้วครับ อ่าภูมิใจนำเสนออยู่นะคันนี้นะ มาแล้วครับ ถอยแล้วครับ แป๊บ อีกหน่อยนึงเดี๋ยวท้ายปก อีก ว้า อ่ะเดี๋ยวผมถ่ายปกก่อนนะแป๊บหนึ่งแล้วคุยกันต่อมาต่อครับถ่ายปกอ่ะไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวขวาออกนะครับ เลี้ยวซ้าย อ่ะเลี้ยวซ้ายก็ออกครับขวาซ้ายออกไฟหน้า ไฟหน้า ไม่มี <laughs> แต่งเติมหน่อยไปถอย อ๋อรถแลนย่ำเว้น <laughs> ช่างทอนบอกว่ารถเขาแลนย่ำเว้นบริแลนย่ำมาขึ้น <laughs> อ่านี่ครับ สนุกสนานคุยกันไปอ่านี่ครับ เดี๋ยวเช็ครายละเอียดนะเดี๋ยวเช็ครายละเอียดแล้วก็ เอฟ ซี เราพี่น้องเรา ท่านใดที่กำลังหารถลักษณะนี้นะเอาคันนี้ผมจะเล่าให้ฟังทีนี้ หนึ่งนะครับ เครื่อง อี เอช เจ็ดร้อย สอง เกียร์ล็อกเรียบหกเกียร์ช่างทอนหกเกียร์ใช่ไหม ห้าเหรอเอาคือมีตูดยื่นอยู่วะ หกหรือห้ามึงดีๆดู มันมีตูดยื่นอยู่ดิเฮ้ยอย่าเฮ็ดไอ้สับสนไหม หกนั่นไอ้มึงพี่น้องเขาสิท่าไอ้เด้มึงบ่ชัดกับมาบอกสู่ฟังคนสิว่าเด้ <laughs> อ่ะแกล็อกไอ้ล็อกเรียบนะครับเกียร์ J ล็อกเรียบหกเกียร์เครื่อง อี เอช เจ็ดร้อยนะครับปั๊มลม นะฮะเบรกจิฟฟี่พวงมาลัย power เสื้อเพาเป็น F Isuzu ครบหมดเลยอ่ะคันนี้มันครบนะ เอาจริงๆ ครบทุกอย่างที่รถดัมควรจะมีนะครับคันนี้นะ รถตัวเดิมก็เป็น เค เอ็ม นะครับแต่เปลี่ยนหัวเปลี่ยนหัว F เอฟ บี ลงนะครับเปลี่ยนหัว เอฟ บี ลงนะครับ เอฟ บี หรือ เอฟ ซี เนี่ยตัวเนี้ยนะฮะ ก็รายละเอียดมันก็ ถามว่ารถสวยปิ๊งไหมตอบว่า ไม่ถามว่ารถขี้เหร่ไหมตอบว่าไม่นะครับ มันจะอยู่กลาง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 ๆที่แบบไปดูดีนะครับไม่ได้ไม่ได้ขี้เลี้ยวขี้เหร่อะไรมากมายชุดกระบะดำสวยนะครับชุดกระบะดำสวย หัวค่อนข้างที่จะดูดีก็มีแต่งเติมหน่อยนะครับราคาที่ผมจะเปิดขายนะฮะราคาที่ผมจะเปิดขายนะ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะ ราคานะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท รถมีถ้าผมจำไม่ผิดรถมีเล่มมีเอกสารนะถ้าจำไม่ผิดนะคันนี้นะ รถมีเล่มมีเอกสารแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ต่อทะเบียนอะไรประมาณนี้แหละนะฮะหรือว่าเลขเครื่องไม่ตรงอะไรประมาณนี้แหละฮะก็เลยผมก็เลยไปตีตีเป็นรถไม่มีเอกถึงไหนแล้วเนี่ยโทรศัพท์เข้าเมื่อกี้อ้าวไม่เป็นไรก็ถือซะว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ สำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะฮะที่ไม่ได้ซีเรียส เรื่องเอกสารไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าต้องโอนถูกต้องตามกฎหมายอะไรต่างๆคันนี้ ค่อนข้างที่จะเหมาะสมนะเดี๋ยวให้ช่างทอนต่อระบบเข้าถังน้ำมันแบบ แจมๆต่อระบบเข้าถังน้ำมันแบบดีๆนะครับช่วงล่างเขาก็ค่อนข้างที่จะพ่นสีใหม่ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทหัวน่าจะเป็นหัว เอฟ ซี ด้วยนะเนี่ยตัวเนี้ยนะฮะแต่ก็มีศาสตร์สีศาสตร์ศาสตร์มาแบบก็ไม่ได้สวยแต่ว่าก็ดูดีนะครับถือว่าโอเค พวงมาลัยก็ power ด้วยนะครับเหมาะสมนะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับโอเค เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ ชื่อนี้มีแต่คำว่าถูกนะ ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ อะไรครับ อ๋อครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับลูกค้า